สำหรับชุดแต่งงานคาร์บอนนะคะของรุ่น Fortuner นะคะ ทางร้านมี part สำรองทำนะคะพร้อมบริการจะเป็นคาร์บอนลาย 2 คาร์บอนเงานะคะสำหรับภายในของ Fortuner นะคะ เลือกแบบชิ้นงานตามที่ลูกค้าต้องการงานลักษณะงานจะเป็นคาร์บอนแท้นะคะ คาร์บอนปัดเงานะคะ ไม่ใช่ลายน้ำหรือสติกเกอร์ใดๆทั้งนั้นนะคะ ในส่วนของงานคาร์บอนภายในนะคะ ก็จะมีชิ้นงานที่ลูกค้าเลือกได้แบบที่ลูกค้าสะดวกแล้วก็ต้องการเลยนะคะ จะเป็นพวกคอนโซลหน้านะคะก็จะเป็นพวกหัวเกียร์นะคะ แล้วก็จะเป็น แล้วก็ส่วนที่เป็นครอบเกียร์ ลำโพง จะเป็นช่องแอร์ งานครอบแก้วเป็นคานคาร์บอนนะคะ แล้วก็ช่องแอร์ด้านหลัง ครอบไฟฟ้าตัวด้านล่างเบาะนะคะ ก็สามารถถอดทำงานมาหุ้มคาร์บอนได้ เมื่อเปิดนอกแล้วก็กระจก ทุกชิ้นงานภายในสามารถถอดมาทำคาร์บอนได้นะคะ ในส่วนที่เป็นโครเมียมนะคะ เราถอดมาหุ้มงานคาร์บอนได้นะคะ จะทำให้รถของลูกค้ารถของท่านนี้สวยงามพรีเมียมเลยนะคะ ความคงทนใช้ระยะเวลานานไหมคำตอบก็คือใช้ได้ยาวนานถึงยันลูกบวชเลยนะคะสำหรับคาร์บอนแท้ภายในนะคะ ทนต่อแสงมากๆเลยสำหรับคาร์บอนภายในนะคะ ให้รถของท่านดูพรีเมียมหรูหราเงาตาแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะคะสำหรับคาร์บอนนะคะที่นิยมกันมากๆในหมู่รถยนต์ซุปเปอร์คาร์แล้วก็รถ งานที่สวยงานเนียนๆแบบนี้นะคะ ใช้คาร์บอนแท้ปัดเงาแท้เลยนะคะสำหรับงานฝีมือคนไทยนะคะ ขั้นตอนในการสั่งจองนะคะ หลายๆชิ้นนี่ก็ใช้เวลาประมาณ 5-10 วันนะคะ ในการผลิตนะคะ สั่งจองวันนี้นะคะ เริ่มผลิตเลย เรามีรับประกันในส่วนของคาร์บอนภายในนะคะ นานถึง 2 ปีด้วยกันนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลายๆ รุ่นก็สามารถถอดมาทำได้นะคะสำหรับภายในส่วนของ Fortuner แล้วก็ Ford ทางร้านมี part สำรองผลิตรอทำนะคะ สนใจสอบถามที่ร้าน BAT Carbon ได้นะคะ พิกัดร้านนะคะอยู่ที่ปากน้ำสมุทรปราการ เบอร์โทร 0819230112 นะคะทักกันเข้ามาได้นะคะ เรามีบริการถึงที่บริการจัดส่งเพิ่มความหรูหราตระการตาภายในผู้โดยสารนะคะ สะอาดตาสบายใจสำหรับผู้ขับขี่และผู้นั่งนะคะ สนใจสอบถามมาได้ค่ะ